สองร้อยแปด สิบแปดไล่หมายเลขสามอีกสิบสองคะแนน สองร้อยยี่สิบ ไล่หมายเลขสี่อีกสิบสองคะแนน
คะแนนสองร้อยยี่สิบแล้วครับตอนนี้
อ่าเอาแล้ว
สองสามสองครับสองสามสอง
คะแนนเริ่มเดินแล้วนะครับ
เวลามา
สองร้อยสามสิบสอง
เวลาสิบแปดนาทีครึ่ง
เออยังไม่ครึ่งเวลาเลยไล่หลักสามร้อยแล้ว
เกือบเกือบ เกือบยี่สิบนาทีแล้วครับ
นี่แหละครับถ้าเวลาดีคะแนนสวยสบาย
ดูเด็ก
อาบัตรการกุศลนะครับใบละยี่สิบบาทลอตเตอรี่หนึ่งใบ นะครับ
เออ บางคนบอกให้ผมซูมกล้องซูมไม่ได้แล้วแค่นี้แหละ
คุณหมึกเดินจำหน่ายอยู่นะครับ
ซูมเสร็จปุ๊บเดี๋ยวมันจะจะมันจะมันจะ
คุณ เหน่งเขาก็เลื่อนตำแหน่งขึ้นมาแล้วเขานั่งประกบเฮียตือนะครับคอยเป็นล่ามให้
ถ้า จะซูมเราต้องขยับกล้องไป แค่นี้พอแล้วสวย
ไม่ใช่ล่ามภาษานะครับหูไม่ค่อยได้ยิน <laughs> เออ แล้วก็คุย เออ เออ
สวัสดีครับมัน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 ซูมแล้วเดี๋ยวผ้ามันไม่สวยผ้ามันจะแตก
เออ
เอาแบบเอาอย่างนี้แหละครับ เพราะว่าเข้าไปใกล้ถ้าซูมมันต้องยกกล้องเข้าไปใกล้ๆเดี๋ยวเขาเตะเขาเตะตกแล้วเรียบร้อยเลย
อ้าวคุณพึ่งลืมน้ำแดงคุณเต้ยป่ะเนี่ยน้ำแดง
แล้วตรงนี้มันล่มด้วยมันไม่มีที่มันแดดร้อน
สายสั่งน้ำแดงห้างยังไม่มาส่ง ต้องรอนิดนึง น้ำแข็งก็ต้องรอลงส่งเข้ามาส่งไงเออ
สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับที่เขารับชมพร้อมกันนะครับ
ต้องรอส่ง ข้างบวงมือหมายเลขสองอีกสิบสองคะแนน
เดี๋ยวผมไปเก็บบรรยากาศกัน
เอาให้เต็มข้างบวงมือหมายเลขสองอีกสิบสองคะแนนเต็มหมายเลขสอง
มันมีแดดช่วยมันสวย
เล่นท่าอื่นต่อไป คะแนนรวมสองร้อยห้าสิบหก เวลาพระศีรษะใช่ไหมหมายเลขสี่อีกสิบคะแนน นี่นะครับหมดเวลามันเข้ามันก็รัว สองร้อยหกสิบหก เอ่อใครช่วยรับของคุณพิสารชุวิจิตรหน่อยมาแล้ว ช่วยรับหน่อย อ่ามาแล้วครับ นี่แหละครับผู้ให้ตะกร้อบวมอีหนูลูกละสองร้อยบาท แล้วก็เป็นประธานจัดงานด้วยอะไรอะไรก็กูฉายาเขานะครับ <laughs> มาแล้ว เอาแปรตั้งมา ขึ้นมาบวงมือ ข้างเปล่า ตอนนี้ครึ่งเวลาหลังแล้วนะจ๊ะขุนแผนมาเปล่าหมายเลขสองอีกแปดคะแนน อะไรอะไรใส่มันให้หมดแม็กเลยนะครับ พอเราเจอแค่ ครั้งเดียวนะครับเราไม่มีการชิงชนะเลิศนะครับ ไล่กระโจมทองนะครับก็ทำไว้ได้สี่ร้อยแปดสิบเอ็ดเขาอยู่อันดับหนึ่ง อ่า อาจจะมาร้องเพลงเหรอครับลงทะเบียนก่อน <laughs> อ๋อมาส่งน้ำแดง มาส่งน้ำแดงนะครับ แปรหมายเลขหนึ่งอีกสามคะแนนเก็บเอาไว้ครับ แปรเราให้สาม เวลาผ่านไปยี่สิบเอ็ดนาทีเศษ ทำคะแนนไปได้สองร้อยแปดสิบสี่ มาออกเบอร์ <laughs> บอกบอกเอากล้วยมาบอกเบอร์คุณพิสารมองหน้าเลยเออคุณพิสารมองหน้ากูกูเอามาให้มึงกินเออ นะครับ อ่ะแล้ว คุณจอก เออลูกอะไรเข้าครับพอดีเขาย้ายโต๊ะไล่เบอร์สามเบอร์ห้าอ่าพอดีเขากระเหยียบโต๊ะเพราะว่านักดนตรีเขามาตั้งเครื่องเนี่ยผมบอกคุณจ๋องแจงแล้วบอกให้ผมพาข้างล่างก็ไม่เอาเขาบอกดนตรีตั้งวันแรกวันนี้แล้วก็ทิ้งไว้อ้าวแล้วถ้ากลางคืนของก็หายใครรับผิดชอบอ่ะ <laughs> ผมไม่เอาด้วยนะเออ คะแนนเท่าไหร่ สองร้อยเก้าสิบหก ยี่สิบสองนาทีเศษ อ่า เอาแปรตั้งมา ขึ้นมาเอาให้เต็ม หมายเลขสองเลขสองท่ากว่าๆแล้วนะครับ เบอร์สองกับเบอร์หนึ่ง กำลังไล่หลักสามร้อยนะครับ เวลายังมีอีกบานตะไทย ไม่ต้องรีบแต่เร็วๆหน่อย ไล่กระโจมทองสี่ร้อยแปดสิบเอ็ดเท่านั้นเองนะครับ พอเสือร้ายยังอยู่ข้างหลังท่านอีกหลายคณะ มดมาหาไอเตอร์หน่อย เอาแปรตั้งมา เออแดดมันร้อนแต่ลมไม่มีก็ อ๋อมีมือใหม่เกรดเอ โอ้โหนี่ผมเพิ่งรู้นะเนี่ย เออมีมือใหม่เกรดเอ อ๋อมีมือใหม่ธรรมดากับมือใหม่เกรดเอพิเศษอ่ะอ่า อันนี้ขุนแผนตลิ่งชันที่มือใหม่เกรดเอ มา อ๋อขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งอ่าคืออยู่เดวิชั่น หนึ่งแหละพูดง่ายๆ <laughs> เออกูงงว่ะแต่ก็แต่ก็สมัยนี้ อ๋อแต่เรียกเป็นเพาะหน่อย อ๋อ อ๋อ อ๋อก็กอไก่ขอไข่คอควายนั่นแหละ เออแต่เรียกเพราะๆหน่อยเออแล้วก็มีงองูอีก คงหง เออ บางทีผมประกาศอะไรไปผิดพลาดก็ขออภัยนะครับเพราะว่าผมอยู่วัดราชคฤห์วัดเดียวนะครับ เอ่อ วัดอื่นผมไม่ผมไม่รู้เรื่อง ผมไม่เข้าใจ แบ่งเกรดนักกีฬาตะกร้อผมก็ไม่รู้นะครับอ่า ต้องให้คุณมนต์มาอธิบาย เวลาผ่านไปยี่สิบห้านาที ทำคะแนนไว้ได้ สองร้อยเก้าสิบหก บัตรการกุศลนะครับใบละยี่สิบบาทลอตเตอรี่หนึ่งใบนะครับ คุณหมึกเดินจำหน่ายอยู่นะครับ ร่วมการกุศลกับวัดราชคฤห์นะครับถ้าไปซื้อตอนนี้ก็มีประมาณใบละหนึ่งร้อยบาทถ้าเลขเด็ดเลขดังก็ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ มาซื้อวัดราชคฤห์เสี่ยงดวงเอานะครับใบละยี่สิบบาทเองนะครับถ้าจะเหมาก็รอบละสองร้อยเลยนะครับถือว่าทำบุญกับวัดราชคฤห์นะครับ เราไม่ได้มีงานอยู่บ่อยๆแต่วันนี้นะครับเป็นงานเทิดพระเกียรติแปรหมายเลขห้าสามคะแนนนะครับ เป็นงานเฉพาะกิจนะครับเป็นงานเทิดพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าตากสิน ฮัลโหล เรามีด้วยกันเจ็ดวันเจ็ดคืนนะครับสำหรับ ฮัลโหลอ่า ตรงสับไมค์ครับบางทีฐานมันอ่อนนะครับ วันนี้เป็นงานคืนที่สามนะครับแต่เป็นการแข่งขันกีฬาตะกร้อวันที่สองนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้เรางดเว้นไปหนึ่งวันเพราะว่ากรรมการหลายๆท่าน ต้องไปจัดริ้วขบวนกันนะครับบางท่านก็จัดขบวนบางท่านก็ทำอาหาร บางท่านก็อำนวยความสะดวกนะครับ แล้วแต่คุณวิสัยชุวิจิตจะมอบหมายงานให้ว่าใครสมควรที่จะไปต้องทำอะไรนะครับศีรษะหมายเลขเจ็ดอีกสิบคะแนน คะแนนรวม สามร้อยเก้า เวลาผ่านไปอีกนิดเดียวยี่สิบเจ็ดนาที อ่า นะครับ อันนี้สิบ ขุนแผนตลิ่งชันนะครับมือใหม่เกรด เอ อ่ามือใหม่เกรด เอ นะครับ เอาไปตั้งมา เเวลาวาลีมันไม่รอใครแล้วนะครับขุนแผนตลิ่งชันต้องรีบนิดนึงแล้วนะครับ เพราะว่าเหลืออีกประมาณสิบกว่านาทีเท่านั้นเองนะครับ ทำไว้เยอะๆนะครับคณะเตะข้างหลังท่านเขาจะได้เหนื่อยนะครับถ้าท่านทำคะแนนไว้น้อย คณะอยู่ข้างหลังท่านเขาก็เตะแบบสบายๆนะครับเพราะฉะนั้น แกขึ้นมาโบกมือหมายเลขหนึ่งอีกสิบห้าคะแนน คะแนนรวมสามร้อยยี่สิบสี่ เออเดี๋ยวบางกระสันมาพอดีนะครับ เอาให้เต็มหมายเลขสอง สามร้อยยี่สิบสี่ นะครับบ่วงย่อตอนนี้มีสองลูกแล้วนะครับสำหรับคณะขุนแผนตลิ่งชันนะครับ ลูกละสองร้อยบาทตอนนี้มีเงินอยู่ในกระเป๋าสี่ร้อยแล้ว อุปถัมภ์โดยคุณพิสันชุมพิจิตรนะครับเขาบอกกูให้ทุกคณะ เตะได้เตะไปผมมีปัญญาจ่ายนี่ อะไรอะไรก็กูสโลแกนนะครับ มาเมื่อคืนนี้ดนตรียุคเก้าสิบคาราบาวเออ เมื่อคืนนี้คาราบาว สไตล์คาราบาวมาโยกกันหน้าดูเหมือนกันเลย น่าจะมีวันสุดท้ายสักวันหนึ่งนะ <laughs> วันสุดท้ายของงานผมว่าสนุกแน่ ล้างตาแล้วน่าจะมีวันสุดท้ายเอ๊ะลำวงเราย้อนยุคมีเมื่อไหร่ไม่รู้ เอาวันสุดท้ายอ่ะเอาก็คาราบาวบทเสร็จ <laughs> เพราะมีลำวง อ่าหลังจากการแข่งขันกีฬาตะกร้อเลิกแล้วนะครับคุณพิสันชุวิจิตรบอกว่าคืนนี้มีตลกโดยทีมงานก่อนบ่ายคลายเครียดอ่าเดี๋ยวมาพบกันค่ำคืนนี้นะครับ เดี๋ยวมาพบกับทีมงานก่อนบ่ายคลายเครียด นะครับเรามีมโหรสพทุกคืนนะครับสลับสับเปลี่ยนกันไปนะครับ แต่ภาคกลางวันก็มีการแข่งขันกีฬาตะกร้อลอดบ่วง นะครับ สามร้อยยี่สิบสี่ ยี่สิบเก้านาทีเศษ เหลืออีกประมาณสิบนาทีนะครับ ทำอะไรต้องรีบทำแล้วนะครับคณะขุนแผนตลิ่งชัน ไม่เช่นนั้นแล้วเดี๋ยวจะไม่ได้ตามเป้านะครับ อ่า สำหรับคณะที่สองนะครับเป็นหน้าที่ของมะกอกน้ำนะครับก็ขอให้ท่านเตรียมตัวนะครับศีรษะหมายเลขสี่อีกสิบคะแนน คะแนนรวมสามร้อยสามสิบสี่ ลงแล้วไหลแม่ เอาแปรตั้งมา เล่งแล้ว เอาให้เต็มหมายเลขสองขึ้นม้าบวงเขาเพียบบวงเอาเลยเอาให้เต็มครับ เดี๋ยวเต็มแล้วก็ไปไล่ท่าอื่นต่อไปนะครับ ศีรษะหมายเลขสามอีกสิบคะแนนเต็มหมายเลขสามเล่นท่าอื่นต่อไป คะแนนรวมสามร้อยสี่สิบสี่ สามสิบเอ็ดนาที เหลืออีกประมาณเก้านาที จะเก้านาทีเออมาบวงมือหมายเลขห้าอีกสิบห้าคะแนนจับตะข่ายนิดนึงอ่าเดี๋ยวลูกมันไปเฉียดแล้วมันกระเด้งออกมามันจะเสียดายนะครับ เออ สามร้อยห้าสิบเก้า แปรหมายเลข หกสามคะแนนเก็บเอาไว้นะครับ สามร้อยหกสิบสอง เอาแปรตั้งมา ครับตอนนี้เวลาเหลือไม่มากแล้วนะครับ ถ้าจะไล่ห้าร้อยต้องรีบนิดนึง สามสิบสองนาที เหลืออีกประมาณแปดนาทีนะครับ พระใช่ไหมพระรามป่ะ <laughs> เออแหมกระดิกอยู่ตรงหน้าเนี่ยพอละสายตาไปหน่อยมันเข้าเลยไอเรานั่งมองตั้งนานไม่เข้าเอออีกสิบห้าคะแนนหมายเลขสาม พอละสายตาหน่อยแกศีรษะหมายเลขเจ็ดอีกสิบคะแนน สามร้อยแปดสิบเจ็ดกำลังไล่หลักสี่ร้อยแล้วนะครับสำหรับคณะขุนแผนตลิ่งชัน ไล่หลักสี่ร้อยแล้วเดี๋ยวไปไล่หลักห้าร้อยนะครับ เวลายังพอมีนะครับอีกประมาณ แปดนาทีแปดนาทีแปดลูกน่าคิด
โอ้ยเหลือแปดนาที
ไอ้ไอ้ต้อยกี้มัน ไปโดนหลบรถหลบรถให้เขา เคลื่อน
เอาแปรตั้งมา
เคลื่อนมากเลย
สามร้อยแปดสิบเจ็ด
เคลื่อน
อ้าวแปรหมายเลขหกสามคะแนนเก็บเอาไว้แปรเต็ม นะครับเล่นต่อไปถ้าเข้าไม่ให้นะครับ เอ่อเพราะมันเป็นลูกครูนะครับมันต้องขึ้นต้นด้วยแปร
สวัสดีครับขยับกล้องแล้วไปเก็บบรรยากาศโดยรอบมา
บอกว่าเอามาวางวันแรกไม่รู้คณะอะไรแปรเต็มแล้วเข้าแล้วไม่ต้องหกเจ็ดลูกไม่ได้คะแนนนะครับเพราะว่าเต็มแล้ว
ไปเลยลูก
สามร้อยเก้าสิบ ศีรษะหมายเลขเจ็ดอีกสิบคะแนน เต็มหมายเลขเจ็ดเล่นท่าอื่นต่อไป เอาแล้วคะแนนรวมสี่ร้อยพอดีพอดี ต่อไปไล่หลักห้าร้อยนะครับ
ตอนนี้
สามสิบสี่นาที
คะแนนสี่ร้อยครับสี่ร้อยสามสิบสี่นาที
เหลืออีกประมาณหกนาที
เหลืออีกหกนาทีครับ
เออต้องรีบกันหน่อยแล้วนะครับวันนี้มากันเจ็ดท่านใส่ไปอีกสักคนละลูก อ่า ใส่ไปอีกสักคนละลูก จับพัดจับผูขึ้นมาบวกองค์รามเข้าไปก็น่าคิดนะครับ เอาไปตั้งมา
สวัสดีครับสวัสดีแฟนๆตะกร้อลอดห่วงทุกท่านนะครับ
ยิงแล้วพลังหมายเลขสามอีกสิบห้าคะแนน
รับชมที่ไหนก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ
อ่า ยิงแล้วเอาให้เต็มเหลืออีกลูกหนึ่ง อ่าสี่ร้อยสิบห้า เออดีแหละครับลูกหนักๆเข้าไปสักสี่ห้าลูกได้คิด
ทักทักทายเข้ามาพูดคุยกันได้ครับในไลฟ์สดนี้มีห้าคณะครับวันนี้
รับรองห้าร้อยมันไม่หนีไปไหนแล้วครับ
คณะที่สองทีม วัดมะกอกแอนซาลอนนะครับ
สามสิบห้านาที เหลืออีกประมาณห้านาที
คณะที่สามก็ ทีม จำไม่ได้
อ่า เอาบัตรการกุศลนะครับใบละยี่สิบบาท
คณะที่สามศรีสุพรรณคณะที่สี่
ลอตเตอรี่หนึ่งใบ นะครับ
เดอะตุ๊กพระเครื่องคณะที่ห้าทีม
อ่า ครับใบละยี่สิบบาทลอตเตอรี่หนึ่งใบ
ศิษย์อาจารย์โบวัดไซน้อยนะครับ เหลือเวลาการแข่งขันอีกประมาณ ประมาณสักสี่นาที
พลาหมายเลขสามเต็ม
คะแนนคะแนนตอนนี้
เล่นท่าอื่นต่อไป
สี่ร้อยสามสิบ สี่ร้อยสามสิบคะแนนครับ
สี่ร้อยสามสิบ ศีรษะหมายเลขสี่อีกสิบคะแนน เต็มหมายเลขสี่เล่นท่าอื่นต่อไป คะแนนรวมสี่ร้อยสี่สิบ สามสิบหกนาที
สี่ร้อยสี่สิบ สามสิบหกนาทีครับ
เดี๋ยวถึงนาทีที่สามสิบเจ็ดผมจะไม่ประกาศเวลาแล้ว
ทีมขุนแผนตลิ่งชัน
นะครับ เตะไปคำนวณเวลากันเอาเองนะครับ กำลังไล่หลักห้าร้อยแล้วนะครับสำหรับคณะขุนแผนตลิ่งชัน อ่า เวลาเขาแข่งเขาเสร็จเขาเตะเสร็จมึงก็บอกเขาเป็นเพื่อนทำคะแนนไว้เยอะๆพอแข่งขันเสร็จถูกกินกูไม่รู้จักมึง <laughs> กูไม่รู้จักมึงอ่านี่แหละครับ ปากหวาน สี่ร้อยสี่สิบ เอาละครับผมไม่ประกาศเวลาแล้วนะครับมิวสิก
กีฬาเตะลูกไว้ กีฬาแบบไทยไทย ทั่วโลกกำลังสนใจ ตะกร้อของไทยก้าวไกลสู่โอลิมปิก ชาวโลกเริ่มเปิดยอมรับกีฬาต้นตำรับจากบรรพบุรุษไทย หัดกันมาตั้งแต่อ่อนแต่ออกทั้งมงเข่าไหลศอกตอบโต้กันถึงใจ คัดไปทั่วไทยจนได้แชมป์มาตีตราติดสแตมได้เป็นแชมป์ประเทศไทยเป็นตัวแทนของคนไทยไปทั่วโลกเป็นตัวแทนของคนไทยไปทั่วโลกขอให้ท่านนำโชคชื่อเสียงกลับเมืองไทย กีฬาเตะลูกไว้ กีฬาแบบไทยๆทั่วโลกกำลังสนใจ ตะกร้อของไทยก้าวไกลสู่โอลิมปิก ฝรั่งเขาก็ยังฝึกหัดเราคนไทยเจนจัดคัดตั้งแต่เยาว์วัย ให้เยาวชนสนใจในตะกร้อประเทศชาติเฝ้ารอนักเตะตะกร้อไทย แข่งที่ไหนตะกร้อไทยต้องติดบอร์ดทั้งตบทั้งหยอดจนได้เป็นผู้นำไทยตะกร้อไทยชิงชัยทุกแมตช์ ตะกร้อไทยชิงชัยทุกแมตช์คนเขาเชียร์กันแซ่เพื่อศักดิ์ศรีคนไทย วันนี้ต้องมาเชียร์กันหน่อยเอ้ามาเชียร์กันหน่อยส่งแรงใจเต็มที่
คะแนนสี่ร้อยห้าสิบห้าคะแนนครับ ขุนแผนตลิ่งชัน
แพ้ชนะชัยเป็นเรื่องสำคัญขอเพียงความสัมพันธ์ฉันน้องกันที่ ตะกร้อไทยชิงชัยในวันนี้ ตะกร้อไทยชิงชัยในวันนี้เชียร์กันให้เต็มที่เต็มำลังใจ โชว์สวยๆโชว์สวยๆฟาดไปเลย ฟาดฟาดล็อกไว้ล็อกไว้ล็อกให้ดีหน่อย วันนี้ต้องมาเชียร์กันหน่อย เอ้ามาเชียร์กันหน่อยส่งแรงใจเต็มที่ ขอชนะไทยเป็นเรื่องสำ
อ่าเอาละครับทำคะแนนไว้ได้ สี่ร้อยเจ็ดสิบ นะครับ
หมดเวลาการแข่งขันครับทีมขุนแผนตลิ่งชันทำคะแนนได้สี่ร้อยเจ็ดสิบ
สำหรับคณะ ขุนแผนตลิ่งชันนะครับ
คะแนนนะครับคลิปนี้ขอจบ
บ่วงย่อสองลูกนะครับ
ไว้เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณแฟนๆตะกร้อลอดห่วงทุกท่านที่รับชมในคลิปนี้ด้วยนะครับสวัสดีครับ
จากคุณพิสันชุ่มวิจิตรนะครับบ่วงย่อได้สองลูกนะครับ ต่อไปก็